มีใครอยู่กับรีไวไหม
ไปเรียกอ่ะไอ SMD มันมาเสิร์ฟแล้วเนี่ย
มันมาเสิร์ฟเฮ้ยมันมาเสิร์ฟเรา
เสิร์ฟเราเรื่องอะไรวะ
เฮ้ยไอ้นี่มันมามากระทืบผมเนี่ยมันจะมากระทืบผมมาพี่
บอก
กระทืบเลยมันโดนนะมอลี่นะ
สภา
เรามีนี่
เออมัวลี่นะ
อยู่ไหนครับผม
มันมาเสิร์ฟพวกผม
คนในแก๊ง SMD กระทืบครับประกาศให้
เออมันมันไม่รู้นะเราตีกับเซอร์ต่อ
มันมาอะไรกับเราต่อยวะเฮียมันบ้าไปแล้วไอ้เฮีย
หนักแล้วเอ้ยรถติดว่ะไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปแล้ว
เอ้ตามที่ไอ้กบไก่จินตามนี้สองคนเร็วมีมีไอ้บุ๊กตามให้หน่อยได้ไหมบุ๊กเวลไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้มอน
ครับพี่
ตามไอ้กบ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่
โอเค
เอมอนแคท
ไอ้จินนะไอ้บอสตามจินนะ
กู กูไอ้เรื่อง กู
เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
อะไรอันนี้โดนกระทืบที่ไหนนี่
SMD มันล่าทำไมมันมาทำทำไม
โดนกระทืบที่ไหนจะได้ไม่ไป
มันรั่วไปเนี่ยอย่าไปอยู่แถวแลนอะ <laughs> แค่นั้นแหละ
โอเค
ผมบอกว่ามันมั่วรีบไปเนี่ยมันมายิงเนี่ยผมบอกมันมั่วรีบไปเนี่ยผมบอกมี story
รั่วจัด เดี๋ยวรอสภาประกาศ
ไปดิไปไหนอะ
หนีดิเฮีย SMD กระทืบอยู่มึงจะไปไหนอะมันมาทำอะไรเนี่ย SMD อะมันทำอะไรเบลอะ
อ๋อ
โดน SMD ไล่กระทืบอะไรไม่รู้เนี่ยพี่ช่วยหน่อยครับ
เออกูกูประกาศเรียกอยู่กูประกาศเรียกอยู่
เรียกแล้ว
บ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ดูเอา
ต้องไปเซ็ตของอะ บอตามจินหน่อยนะ
ได้ได้
ใครอยู่กับรีวายตอบหน่อยได้ไหมมีไหม
มาตามผมมาเนี่ยอยู่พี่ที่ว่าอยู่กับผมมันก็ตามกระทืบผมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หยุดแล้วมึงขับไปสภาเลยก็ได้มันจะได้หยุด เมื่อกี้พูดกันมาเยอะหวังว่าเราหวังว่าที่กูพูดไปจะมีประโยชน์กับ พวกมึงบ้างนะเว้ยหวังว่าจะเข้าใจกันบ้างนะ
มาของน้อยมาเบลล่างเลยนะ
ไปเซ็ตของเบลล่างไปใครที่เหลือ
หยุดยังจบยังหยุดยัง
ไม่เบลมันหยุดยังอ่ะ
ดูไม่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 อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
น่าจะไม่หยุดแล้วครับ
เป็นบ้าอะไรของมันไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นจบกับเซอร์มึงมาคุยกับ SMD นะตั้ม
โอ้ได้ครับได้
โอเค
ไอเบลรีไวไปตีวอลหน่อยนะ
เนี่ยอยู่เบลล่างเรา ไม่มีของนะพี่ไม่มีของตีวา
ขอขอเพื่อนอะเชื่อกูเก็บเล็กผสมน้อยได้แน่ ไม่เยอะหรอก
แค่ถ้าพูดมากกว่านี้น่าจะชนะเลยนะ
น่าไปเจอของข้างบนนะ
เหี้ยเมื่อกี้ด่าตั้งงานแล้วไอ้เหี้ยพูดทุกอย่างที่ พูดทุกอย่างที่แบบ
เจ็ดหกแปด
เมื่อกี้อัน
เจ็ดหกแปดแล้วไม่มีเลย
เอามึงไปหมดได้ไง แล้วมึงเล่นมาไม่มีก่อนเลยเหรอหรือมันหมดพอดี
ใช่ ไม่มีเลย
เดี๋ยวจะเหม่อกินข้าว
พี่จุงเติมกระสุนให้เต็มเลยพี่จุง แต่จุง
ขอกินข้าวแป๊บนึงไง